สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ ช่องโชคดีดอน ยูทูบ นำสาระดีๆสู่ท่านผู้ชมครับ ยี่สิบนาฬิกาเศษสิบสามมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ วันนี้มีเรื่องใหม่ล่าสุดมาเล่าให้กับอสมฟังครับ เป็นเรื่องอะไรไปดูกันครับ เตรียมคิกออฟพาหมอไปหาประชาชนสี่ภาค ยกระดับสาธารณสุขช่วงไตรมาสสอง ขอขอบคุณข้อมูลข่าวทั้งหมดจากเพจไทยคู่ฟ้า ซึ่งเป็นเพจของรัฐบาลขึ้นข่าววันนี้ครับ รัฐบาลจะทำอะไรเนี่ยมักใช้คำว่า kick off นะครับทุกวันนี้คำว่า kick off ก็คือเปิดงาน พอเปิดงานแล้วก็เริ่มดำเนินการตั้งแต่วันที่เปิดงานเป็นต้นไป นี่แหละภาษาของรัฐบาลมักใช้คำว่า kick off เกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพประชาชนก็เช่นเดียวกันครับ รัฐบาลจะ kick off โครงการพาหมอไปหาประชาชนสี่ภาค อันนี้ จะมีการยกระดับ สาธารณสุขทำประเด็นนี้ประเด็น kick off พาหมอไปหาประชาชนนี่ ในช่วงไตรมาสสองของปีงบประมาณหกเจ็ด ไตรมาสสองก็คือนี่แหละครับ มกราคมกุมภามีนานี่แหละครับ เพราะว่าไตรมาส แรกผ่านไปแล้วก็คือตุลาพฤศจิกาธันวานี่เขาเรียกว่าไตรมาสแรกของ ปีงบประมาณสองห้าหกเจ็ดไตรมาสสองก็ มกราคมกุมภามีนานี่แหละ เอาละครับไปดูรายละเอียดกันครับ ไอ้ kick off พาหมอไปหาประชาชนสี่ภาคนี่คืออะไรยังไง รายละเอียดอ่านต่อที่เพจไทยคู่ฟ้านะครับ จะแนบลิงก์ไว้ที่คอมเมนต์แรก โดย เพจไทยคู่ฟ้าขึ้นข่าววันนี้เขาบอกว่ากระทรวงสาธารณสุข วางเป้าหมายขับเคลื่อนนโยบายช่วงไตรมาสสอง คือเดือนมกราคมถึงมีนาหกเจ็ด โดยจะมีการคิกออฟ โครงการเฉลิมพระเกียรติ พาหมอไปหาประชาชนสี่ภาค ภายในเดือนมกราคม นอกจากนี้ยังมีอีกหลายโครงการเช่น เพิ่มโรงพยาบาลอัจฉริยะต้นแบบระดับทองอีกยี่สิบแห่ง แล้วก็พัฒนาชุมชนสุขภาพดีแปดแห่ง มีผู้นำศาสนาผ่านหลักสูตร พระศิลานุปัฏฐากพันรูป ตรวจสุขภาพพระสงฆ์ สามเณร เจ็ดหมื่นสองพัน รูป มีอำเภอสร้างเสริม สุขภาพป้องกันควบคุมโรคเจ็ดสิบอำเภอ บริการมะเร็งครบวงจร ตรวจคัดกรองไวรัสตับอักเสบ บี และ ซี สองแสนราย ผู้มีผลผิดปกติ เข้าถึงการรักษาทุกราย คัดกรองมะเร็งลำไส้ใหญ่ด้วย ฟิตเทส สี่แสนเจ็ดหมื่น ห้าพัน ราย ส่องกล้องตรวจลำไส้ใหญ่ สามหมื่นแปดพัน ราย เปิดศูนย์การเรียนรู้ทางการแพทย์และการสาธารณสุขชายแดนณรพแม่สอดจังหวัดตาก ผู้มีปัญหาสถานะได้รับการขึ้นทะเบียนประกันสุขภาพเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ สถานชีวาภิบาลผ่านเกณฑ์มาตรฐานผ่านเกณฑ์มาตรฐานเขตสุขภาพละสองแห่ง จัดตั้ง Hospital at Home ทับ Home Ward ในแต่ละเขตสุขภาพมากกว่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ โรงพยาบาลชุมชนแม่ข่ายระดับ เอ มีบริการ ซี ที สแกนครบทั้ง สิบเจ็ด แห่ง โรงพยาบาลสังกัดกระทรวงสาธารณสุขใน แปด จังหวัดนำร่อง และ สี่ เขตสุขภาพเชื่อมโยงและส่งต่อข้อมูลผู้ป่วยอิเล็กทรอนิกส์ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และผ่านเกณฑ์รพอัจฉริยะระดับทองขึ้นไป สิบเปอร์เซ็นต์ ส่งเสริมการมีบุตร โดยขอความเห็นชอบจากคณะรัฐมนตรีให้เป็นวาระแห่งชาติ โรงพยาบาลศูนย์ โรงพยาบาลทั่วไปมีบริการฉีดเชื้อ ไอ ยู ไอ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผู้ได้รับการผู้ได้รับบริการรักษาภาวะมีบุตรยาก สองพันเจ็ดร้อย คน ทารกได้รับการคัดกรองโรคหายาก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลือกชุมชนเป้าหมาย Healthy City Model จังหวัดละหนึ่งชุมชน ให้การรับรอง Wellness Center สามร้อย แห่ง มี Caregiver สองพันห้าร้อย คน และศูนย์บริการชาวต่างชาติในสถานบริการสาธารณสุข ในสถานบริการสุขภาพใน สามสิบเอ็ด จังหวัดนำร่อง ทั้งหมดที่กล่าวมา กระทรวงสาธารณสุขจะยกระดับสาธารณสุขในช่วงไตรมาสสองก็คือเริ่มมกราไปจนถึงมีนานี่แหละครับ อันนี้แหละทั้งหมดที่กล่าวมาในนี้ คือเขาเรียกว่าการคิกออฟพาหมอไปหาประชาชนสี่ภาค ซึ่งรัฐบาลโดยกระทรวงสาธารณสุขจะเริ่มยกระดับช่วงไตรมาสสองคือเริ่มตั้งแต่มกราคม สองห้าหกเจ็ด เป็นต้นไปนะครับ พี่น้องอสมในฐานะที่เป็นผู้นำด้านสุขภาพของประชาชนในชุมชน ก็ต้องทราบเรื่องนี้ก่อนพี่น้องประชาชนคนอื่นๆเขา ช่องโชคดีดอน ยูทูบ จึงนำมาเล่าให้ฟังครับรายละเอียดเพิ่มเติมแต่ละอย่างก็จะนำมาเล่าอย่างละเอียดในคลิปต่อๆไปครับ เช่นเดียวกันกับโครงการบัตรประชาชนใบเดียวรักษาทุกที่นี่ เรายังติดค้างพี่น้องอสมอยู่ว่ารายละเอียดการใช้บริการเป็นยังไง จังหวัดสี่จังหวัดที่นำร่องเปิดโครงการไปแล้วตั้งแต่เจ็ดมกราคมหกเจ็ดนั้น มีรายละเอียดการใช้บริการยังไง มีภาษา มีปัญหาอะไรติดต่อตรงไหน เบอร์โทรอะไร พวกนั้นจะนำมาเล่าให้กับอสมฟังในวันต่อๆไปครับ สำหรับค่ำคืนวันนี้ลาไปก่อนครับ ขอบคุณทุกคนทุกท่านที่มาดูมาฟังคลิปครับ พบกันใหม่ในวันต่อไปครับ สวัสดีครับ